สวัสดีครับ ผมนายณรงค์ ญาณสูตรนะครับ รหัสนักศึกษา หก สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ วันนี้ผมจะมาเขียนแบบโปรแกรม SolidWorks นะครับ โดยการใช้คำสั่ง Arc Tool นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดโปรแกรมใช้งานกันเลยนะครับ ครับ เมื่อเราเข้ามาในโปรแกรม SolidWorks แล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมากดที่คำสั่ง Sketch นะครับ Front Plane นะครับ ทางด้านหน้า ขั้นตอนแรกนะครับ เรามากดที่คำว่า Line ครับ เพื่อจะสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาครับ ครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้กด อี เอส ซี นะครับ เพื่อทำการออก ต่อมานะครับ กดที่ Smart Dimension นะครับ เพื่อทำการวัดขนาดออกมา กำหนดขนาดออกมานะครับ เราจะกำหนดที่ หนึ่งร้อย นะครับ ครับ ไม่ได้แล้วนะครับ เราจะมากำหนดมุมองศานะครับ ของมุมสามเหลี่ยมนี้นะครับ เราจะกำหนดที่ ห้าสิบ องศาครับ <coughs> ขออภัยครับ ต่อมานะครับ กด อี เอส ซี ครับ และต่อมาเรามาดูที่ตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้นะครับ มันจะเห็นเป็นสีเหลืองๆ เห็นไหมครับ สีเหลืองๆตรงนี้นะครับ เรากดคลิกเข้าไปครับ แล้วกด Ctrl ค้างไว้ครับ แล้วมากดที่ปลายของสามเหลี่ยมนะครับ แล้วกด Horizontal นะครับ เพื่อสามเหลี่ยมนี้จะมีขนาดเท่ากันนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านนะครับ กดตกลงครับ ต่อมานะครับ เรามากดที่พื้นผิวของสามเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วกด for production นะครับ กดสีเขียวๆตรงนี้นะครับ เพื่อยืนยันครับ ต่อมานะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องสร้างนะครับ เราเข้าไปที่ Three Point Arc นะครับ กดไปที่ Center Point Arc นะครับ Center Point Arc ครับ เราคลิกมาที่จุดนี้นะครับ ครับ มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วกด อี เอส ซี นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรากดที่ Tangent Arc นะครับ เพื่อทำให้เกิดเส้นโค้งนะครับ แล้วกดที่จุดนี้นะครับ กด อี เอส ซี ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ กดที่ Three Point Arc นะครับ ซึ่ง Three Point Arc นี้เราจะต้องใช้จุดสามจุดนะครับ จุดแรกนะครับ คือจุดทางด้านบนตรงนี้นะครับ จุดที่สองคือด้านล่างครับ และจุดที่สามคือ ขออภัยครับ จุดแรกนะครับ เราใช้ทางด้านบนนะครับ จุดที่สองคือด้านล่างครับ และจุดที่สามคือวางไปก่อนเลยครับ ซึ่งมันจะเกิดเส้นแบบนี้ออกมานะครับ เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับ กด อี เอส ซี ออกก่อนนะครับ และต่อมานะครับ กดที่ Smart Dimension นะครับ เพื่อเราจะกำหนดองศานะครับ ในการกำหนดองศาตัวนี้นะครับ เราจะต้องกดไปที่เส้นขอบของตรงนี้นะครับ เส้นขอบนอกของเขานะครับ กดเข้าไปครับ เราจะกำหนดที่ เจ็ดสิบ องศานะครับ เจ็ดสิบ ครับ ครับ ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กด อี เอส ซี ออกจากคำสั่งนะครับ ครับผม ตอนนี้ได้ทำการเขียนแบบโปรแกรม SolidWorks นะครับ ในคำสั่ง อาร์ ทู เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ